บทนมัสการพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นะโมเมสัพพพุทธานังอุปปันนานังมเหสินังตัณหังกโรมหาวีโรเมธังกโรมหายโสสารนังกโรโลกหิโตทีปังกโรชุตินทโรโกนทัญโยชนะปาโมกโขมังคะโลปุริสาสโภสุมโนสุมโนทีโรเรวโตรติวัฒโนโสภิโตคุณสัมปันโนอโนมทัสสีชนุตตโมปทุโมโลกปัจโชโตนารโทวรสารถีปทุมุตตโรสัตตสาโรสุเมโทอัปปติปุคโลสุชาโตสัพพโลกักโคปิยทัสสีนราสโภ อัฏฐทัสสีการุณิโกธัมมทัสสีตโมนุโท สิทธัตโถอสโมโลเกติโสจะวาทตังวโร ปุตโสจะวรโทพุทโธ วิปัสสีจะอนูปโม สิขีสัพพหิโตสัทธาเวสภูสุขทายโก กกุสันโธสัทธวาโหโกนาคมโนระนันชโห กัสสโปสิริสัมปันโนโคตโมสักกยปุงคโว พุทโธสัพพัญญุตญาโนมหาชนานุกัมปโกธัมโมโลกุตโรวโรสังโฆมังคพลัตโถจะอินทสุวรรณปารมีเถโรอิเจตังรัตนัตตยัง เอตัสสะอานุภาเวนะสัพพทุกขาอุปัฏฐวา อันตรายาจะนัสสันตุปุญญลาภมหาเตโช สิทธิกิจจังสิทธิลาโภสัพพโสตพีภวันตุเม ติ หากคลิปนี้ถูกใจคุณผู้ชมผู้ฟัง ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งข้างๆ ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ขอบคุณครับ